หาฉันไม่เห็นหรอก
ช่วยด้วยบูบูเล่หาย
แฮะโดนปล้นเงินเสร็จโจรละ กูหนีดีกว่า
บูเด้งอยู่ไหน
อยู่นี่ กูนี่กูอยู่นี่ วาร์ปนี่ของแท้ ไม่เห็นค่าหรอก
บูเด้ง
ไม่ให้ดู
<laughs> เห็นเห็นตื้ออยู่นะ
ไอ้ ลืมลืมบอกชื่อออก คุรุบา คุรุบากาโตอ่ะ
โอ้ไม่ยกบูเด้งกินหน่อย กูมาช่วยหมูเด้งก่อน
บูคุรุ ปิดห้องน้ำปุ๊บเข้ามาไม่ได้เลยสิ
ว้าว
กูได้ขี้
สวัสดี เอ้ยอย่าแม่ผม
เฮ้ยอย่าตามมาไม่งั้นแบน
โอเคไม่ตามมา
ว้ายตัว
เย้
ไม่ใช่ทางนั้นเว้ย
เอาแล้วทางไหนอีกวะเนี่ย
หาข้าไม่เจอหรอก หมูเด้งโคตรฉลาดเลย เก้ารถมา ตามไม่ทัน
บูมบูเด้งหายไปไหนอะ บูเด้งหายไปไหนบูเด้งหายไปไหน
โอ้ย แน่จริงก็ขึ้นมาสิ แน่จริงก็ขึ้นมาสิ
แล้ว
แน่จริงก็ขึ้นมาสิไอ้ปิ๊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 
ว้าย
ลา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  ก็จะเลยบีจิตไปกับก็จะเลยบีจิตไปกับบีก็ได้ดับไปบับบาบิบาเบบี้ บีบีบับบับ
แกเป็นไก่วะเนี่ย
คิดว่ามันจะไม่ใช่หมูเด้งหรอก เจอกูนี่แหละ
บูเก้ บูเก้